นะครับใครที่ รอฟังก็รอฟังได้นะครับ มันคงไม่แฟร์ ไปกินข้าว กินข้าวกับใครผมก็ต้องกินคนเดียวแล้วแบบผมก็กินข้าวคนเดียวนะครับ ไปกินข้าวอะไรเป็นข้าวกับพี่คิงนะฮะ สวัสดีครับทุกคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเอ๊ะ อาจจะกำลังงงว่าทำไมอยู่ดีผม มาไลฟ์นะครับ ไม่มีอะไรครับผมเหงาอ่ะมันเหงาอ่ะนึกออกไหม พี่อยู่อย่ามาปั่นฉันถ้าหน้าแตกก็มีเพื่อนเต้นยกด้อมไปเลย สวัสดีทุกคนนะครับผมเฮ้ยทุกคนจะ20,000แล้วอ่ะนี่ เหมือนแถลงการอะไรสักอย่างแต่จริงๆคือไม่มีอะไรนะครับใครที่เพิ่งเข้ามาในไลฟ์นะครับมันไม่มีครับคลิปไม่ได้หลุดนะครับผมไม่มี ไม่มีเรื่องนะครับผมที่เข้ามาดูวันนี้นี่ผมตกใจเหมือนกันนะเข้ามาดูวันนี้ว่า เหมือนแบบมีแถลงการอะไรหรือเปล่าแล้วจริงๆคือผมไม่ได้มีแถลงการอะไรครับแต่ว่า แค่ เหงาครับผมเหงาไปหาพี่คำผานเฮ้ย ไอเราก็ ถ้าเธอเป็นพี่ยูจริงๆจะปะแป้ง มันปะแป้งเหรอ ไหนนะผมขอส่องหน่อยว่ามีใครกำลังดูผมอยู่นะครับ สวัสดีครับผมไม่ว่าจะเป็นลินเมนะครับลินเม คุณการนะครับคุณพลอยคุณการหรือคุณพลอย สวัสดีคุณ <laughs> แถลงการเรื่องรูปวันนี้ ก็รูปวันนี้ที่ผมลงนะครับก็ไม่มีอะไรมากก็เป็นรูปที่ ผมถ่ายเกี่ยวกับเป็นธีมคริสต์มาสนะครับแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย คริสต์มาสมันนานเกินไปป่าวะคือถ้าผมไปรอลงคริสต์มาสเนี่ย มันนานเกินนะผมไม่มีรูปมาลงก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเราลงรูปนี้ไปก่อนก็ได้แล้วค่อยเดี๋ยว ค่อยลงใหม่เดี๋ยวค่อยไปถ่ายใหม่ นั่นแหละครับผมแล้วก็ ที่มีพี่วินก็เพราะว่ามันเป็นงานคู่ครับผมก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับผมบอลเป็นพี่ยู จะเต้น ไปขอได้หรือไม่สินสอดเท่าไหร่ เฮ้ยทุกคนตอนนี้20,000มันมีอะไรไม่ใช่นี่ทุกคนที่เพิ่งเข้ามาครับอันนี้คือไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรผมไม่ได้โดนปล้นหรือว่าโดนโกงเงินไม่มีอะไรนะไม่มีคลิปหลุดด้วยนะ ที่เพิ่งเข้ามา ไม่มีนะอย่าเพิ่งถ้าผิดหวังเนี่ยผมต้องขออภัยจริงๆคืออันนี้มันไม่ได้มีอะไรนะครับ ใช่ครับร้องเพลงหน่อยไอ้น้อง เอาเพลงอะไรว่ามาเอาเพลงอะไร เอาเพลงอะไร มาอยากให้ผมร้องเพลงอะไร นั่นแหละครับผมไม่ได้ เสื้อนะครับผมเอ้ยไหนๆก็มาถามเรื่องเสื้อแล้วผมขอพูดถึงเรื่องเสื้อ คอลเลกชันใหม่นะคอลเลกชันใหม่ เป็นโรงงานคนละโรงงานกับเสื้อนี้นะเห็นว่าคนบ่นกันว่าแบบเฮ้ยบางตัวมันหลุดอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละครับผมก็เดี๋ยวผมก็จะ เปลี่ยนโรงงานนะครับตามที่ทุกคนขอร้องแล้วก็ผมก็จะ เป็น hoodie นะครับนี่ผมไม่อยาก spoil แล้วผมไม่ spoil แล้วเลิกพูดดีกว่าเลิกพูด ถ่ายกลรัก ยังไม่ได้ถ่ายคือผมไม่ได้ถ่ายนะครับกลรักนี่คือ เรียกว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง กับซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมว่า คือ ไม่รู้ครับผมไม่รู้ สวัสดีนะครับขอ5ตัว99นี่น้องเฟิร์สถ้าน้องของอย่างนี้เนี่ย ผมว่าพี่ว่าพี่บล็อกหนูดีกว่านะ <laughs> เราเล่น อยากเห็นลาย เดี๋ยวก็ได้เห็นนะครับทุกคนเราต้องอดใจรอกันนะครับแต่ผมมั่นใจว่า นี่ผมพูดได้แบบ มั่นใจเลยว่าเสื้อเนี่ย ซื้อไปแล้วคุ้มอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นลายสกรีนที่แบบแม่งสกรีนเยอะมากแล้วก็มีแบบมีหูแบบทำหูแบบทุกคน แล้วราคาที่ผมขายอ่ะ ถูกอ่ะทุกคนมันถูกเกินมันจะถูกอะไรขนาดนั้น มัน ทุกคนไม่ผิดหวังนะครับ พอขายของเนี่ยงงเลยที่เข้ามาใหม่คือแบบเฮ้ยเอ้าสรุปที่เพิ่งเข้ามาดูนี่คือมาขายของเหรอจริงๆผมไม่ได้มาขายของครับผมมาไลฟ์ คือผมเหงาอะครับน้องๆนั่นแหละ ยังไงต่อเดี๋ยวนะ นั่นแหละไม่ใช่ เฮ้ยทุกคนเรามาหาอะไรทำให้แบบคนที่กำลังเพิ่งเข้ามาใหม่งงไหมแบบเรามาพูดอะไรที่แบบ คนที่เพิ่งเข้ามาใหม่งงอะ สวัสดีครับผมไม่ว่าจะเป็นคนอินโดนีเซียคนสเปนคนอะไรก็ได้นะครับที่เพิ่งเข้ามาเอ้ยวันนี้ผมไปถ่ายรายการแล้วผมพูดภาษาจีนภาษา ประโยคนึงประโยคที่มันแปลว่า Happy Birthday มันพูดว่าอะไรวะทุกคนผมลืมไปแล้ว ผมว่าผมจะแบบคือผมคิดว่าผมจำแบบ ผมพยายามจำแล้วมันคือช่าง เลยอะไรวะทุกคนใครที่พูดภาษาจีนนะครับมัน Happy Birthday มันพูดว่าอะไรนะ Hi ครับ พี่ <laughs> อยู่เกี่ยวอะไรวะ Hola Hola toda gente อือหือ กำหมัดเลยวะพอแบบว่า รายการอะไร จริงๆมันก็ไม่ใช่รายการหรอก ไหนมีคำถามอะไรที่แบบน่าสนใจไหม วันนี้ อันยองขอเพลงได้หรือไม่ Can you sing Nona by Rizky Febian? Jangan tunggu lama-lama untuk bisa ungkapkan semua yang ku tunggu adalah จะ มันละ จำเนื้อไม่ได้วะ เฮ้ย อย่าพิมพ์ตัวจีนมาดิ พิมพ์เป็นแบบ เอ้ย เอ้ย ช่างลื่อ ช่างลื่อ ช่างลื่อช่วย ช่างลื่ออะไรนะ ช่างลื่ออะไรนะ ช่างลื่อ ช่างลื่อควายเหรอ ไอ้ยอันนี้แหละ อันนี้แหละ ช่างลื่อควายเหรอ ช่างลื่อควายเหรอ你好你好啊你好吗你好吗ช่างลื่อช่วยช่างลื่อ快乐ช่างลื่อ快乐ช่างลื่อ你好吗นี่ผมพูดภาษาจีนผมพูดภาษาจีนได้นิดหน่อยนะครับ ลืมมุกอะ ซายางพี่บอลพูดไทยชัดจัง โอ้กูคนไทยค่ะ เฮ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมน้องชื่ออะไรอะเออ อันที่ไอเยี่ยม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 เอาอีกได้ไหมเอาอีกได้ไหม FC จากสปปลาวนะคะขอบคุณครับผม คือผมไม่รู้จะตอบแทนยังไงเลย ช่างลื่อ ขวาเลยอ้าวชิบหายแล้วอาจจะต้องมันต้องพูดว่าอะไรเนี่ย มันต้องช่างอะไรนะ我爱你你爱我吗你爱我吗แปลว่าคุณน่ะรักฉันหรือไม่เนี่ย我爱你我你爱我吗我爱你我爱你你好吗你家在哪儿你是哪国人เฮ้ยเป็นไงน้อง พี่เรียนไทย พี่เรียนเอ้ยไม่ใช่เรียนไทยพี่เรียนภาษาจีนมา พูดใต้ชัดจัง <laughs> พอดีเป็นคนใต้ครับผมเป็นคน คนคอนครับผมคอนซี่ คอนทุ่มเฮ้ อะไรเล่นมุกอะไรนะผม ไม่ชอบเล่นมุกนะครับ นมตับเฮ้ยผมอยากแบบทุกคนมีใครสนใจแบบจะไลฟ์คู่กับผมไหมล่ะ เดี๋ยวนะมองไม่ค่อยเห็นวะ อืม อือหือเยอะมาก มันเยอะเกินไปอ่ะ ไอ้พวกที่แบบกด request มาแล้วพอผมกดรับแล้วแบบไม่กล้านะ อืม ใช่ไหมล่ะ เออ มันมีคนแบบนี้เยอะ อือหือมัน request เยอะเกินไปว่ะ ภาษา หน้าใสจังจะเอ้ย ผมใช้ครีม หรือว่าผมขายครีมหรือวะ เฮ้ย หรือว่าเราขายครีมหรือวะทุกคน ทุกคนหรือว่าเราขายครีมใช่ไหม แบบว่าเราขายครีมใช่ปะแล้วก็แบบ เฮ้ย น่าสนใจนะ แบบพอขายเสื้อใช่ปะแล้วก็เฮ้ย แล้วก็แบบพอไลฟ์อย่างเงี้ยแล้วก็เฮ้ยทำไมพี่หน้าใสจังแล้วเราก็แบบเฮ้ยบ้าจริงผมหน้าใสนะผมใช้ครีมที่ผมแบบเฮ้ย ไอ้บ้า ผมขายครีมไหมล่ะ ขอฟังภาษาสเปน ผมต้องพูดคำว่าอะไรภาษาสเปน Hola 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 toda gente no sé qué hablar si me entiende ครีมเอาไว้ตัดลวด ผมกดบล็อกตรงไหนวะผมกดบล็อกไอ้หานี่ยังไงเนี่ย ทุกคนเห็นไอ้ที่มันแบบ 16 January มากด report comment นะ remove from live กูมี choice มึงเลือกไอ้ปัดหนึ่งคือ report comment สอง remove from live สาม block 16 January อะเลือกมา เลือกมา มีอันไหน เลือกมาไอ้น้อง มีแค่สาม choice ฮะ จะเอาอันไหน เอ้า มึงไม่เชื่อเหรอว่ากูบล็อกมึงได้นะฮะ เนี่ย กูเตะมึงออกได้เลย <laughs> If you remove you won't be able to rejoin this live. They will be able to join any future live video you can เอาไหมเอาไหมเอาไหมมึงลองไหมเนี่ยอ่ะกูลองไหมเนี่ย แต่ถ้ากูเตะมึงรอบเนี้ยมึงจะไม่สามารถเข้ามาในไลฟ์นี้ได้อีกเลย ถามบอกไม่มีได้ยังไงแล้ว สวัสดี บอกได้ดิ เออ มันเตะได้ พวกเกรียนเนี่ย ใครแบบเกรียนเนี่ยผมเตะออกหมดเลยนะ นี่บ้าอำนาจนะ ผมเป็นหัวเนี่ย มันไม่มีใครมาฉุดรั้งพลังของผมได้ละ เฮ้ยผมอยากแบบลองแบบ ไลฟ์กับสักคนอะ แล้วก็ใครดีวะ ชิบหายละ ชิบหายโอ้ชีตหน้าสั่นหน้าค้าง นั่นนี่มันคือมันผมส่งอะไรนะ สวัสดีครับผม หยุมกันเพื่อหยุมแปลว่าอะไรอะ คือหยุมมันแปลว่าอะไรวะ โหทุกคนคือผมว่าตอนนี้คนมันดูเยอะแล้ว เราต้องแบบทำให้คนดูงงไหมเรามาหาอะไรทำให้แบบ เปิดเพลงดีกว่า สวัสดีครับใช่ใช่ เออ ฮะ FC จากประเทศที่ผู้นำโง่ ประเทศอะไรอะ มันมีในใจอะดิ ไลฟ์กับเรา ใครอะหนัว เฮ้ยผม เฮ้ยหรือว่าเรามาหาคอนเทนต์ทำให้คนออกจากไลฟ์ไหม เฮ้ยผมว่าคอนเทนต์นี้น่าสนใจถ้าผมสามารถทำอะไรก็ได้ให้คนเนี่ยออกจากไลฟ์นะครับถึง 10,000 ไม่ได้ดิไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ดิมันต้องทำยังไงวะ เฮ้ยผมว่าคอนเทนต์นี้น่าสนใจทำยังไงให้คนออกจากไลฟ์ถ้าผมแพ้เนี่ยทำให้คนทุกคนออกไม่ได้เนี่ย ผมยอมแบบ อยากได้ IG พี่บอล <laughs> ก็ที่มึงดูอยู่เนี่ย IG พี่ครับไอ้น้อง เปิดแอร์ไปหนึ่งที สวัสดี เฮ้ยทุกคน ตอนนี้เนี่ยคือจริงๆนะผมไม่ใช่สายมูนะผมบอกไว้ก่อน แต่ผมได้สิ่งนี้ <laughs> ต้องขอบคุณร้านไลล่าที่ส่งมาให้นะครับ ทุกคนไม่มีคนส่งสายมูมาให้ผมไม่พอนะครับ นี่ไปเลยเจ้าพ่อเสือ ไม่รู้ว่าเจ้าพ่อเสือหรือเปล่าแต่ผมไม่รู้ว่าต้องเรียกว่าอะไรแต่ว่า เฮ้ย นี่ผมมาทางนี้แล้วเนี่ย ไม่น่าเชื่อครับ แล้วก็สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ กดดูไลฟ์ยังไงคะแต่ละคน อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เฮ้ยทุกคนตอนนี้เนี่ยผมขอดูเช็คทวิตเตอร์แบบ ทุกคนอยู่ดีผมก็อยากขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์วะเรามาทำให้แบบ ทุกคนผมอยากขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อะ ผมขอใช้ชื่อเทรนด์ว่า ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่ออกค่ะ <laughs> นี่มันคุณมากเลยนะ หนูรำคาญผมพี่มากไม่ใช่แค่หนูหรอกค่ะอันนี้พี่ก็รำคาญผมมันเหมือนกัน คือ แต่คือพี่ก็รู้แหละว่าหนูรำคาญผมพี่แต่พี่ก็อยากให้หนูรู้ว่า อย่างน้อยมันก็มีผมอะ อย่างน้อยก็มีผมอยู่ข้างๆอะอะไรแบบเนี้ย ผมขอเช็คทวิตเตอร์แป๊บนึงว่ามีใครแบบนินทาผมหรือเปล่า ใครเป็นนี่เดี๋ยวผมเป็นซาแซง Say hi to Indonesian. Selamat malam. Ya, selamat malam. Aku tidak tahu. ซื้อพัดลมได้ไหม อีเราก็ร้อนเงินแล้วเด เอาไหมถ้าจะขายเอาไหมล่ะ ผมก็ร้อนเงินแล้วด้วยช่วงนี้ ดาว TikTok เฮ้ย คุณก็พูดไป สวัสดีทุก เม้นต์มันเยอะมากเลยอันเนี้ยคือผมแบบ ทุกคนพี่ป๊อปที่ร้องเพลงเพราะมากนี่ป๊อปปองกูลผมว่า เป็นคนที่ร้องเพลงไม่มีเพี้ยน ต้นไม้ข้างหลังมีชื่อไหม มีครับอันนี้ต้นไม้ข้างหลังใครถามอ่ะ ต้นไม้ข้างหลังนี้ชื่อ ต้นไม้ข้างหลังเหรอ ชื่อกระเช้าครับผมน้องกระเช้าเนี่ย กระจกข้างหลังก็มีครับผมกระจกข้างหลัง สเปรย์ ไม่มีครับเราเล่นนะ แป้นพิมพ์เปลี่ยนอีกแล้ว ฮะ แป้นพิมพ์เปลี่ยนอะไรวะ พี่รู้ไหมว่าพี่ติดเทรนเกินไปหรือเปล่ามันไม่จริง คือบางครั้งนี่อยู่ดีผมแบบทุกคนเอาผมขึ้นเทรนเนี่ยผมตกใจเหมือนกันนะอยู่ดีมีชื่อตัวเองขึ้นอยู่ในเทรนทวิตเตอร์เนี่ย ผมก็เก็บคลิปดีแล้วนะมันไม่น่าหลุดเลย เสียบนูดาแป๊บนึงนะ จะรัก ต้องแพ้คนหนึ่งเขา จม ตาม เป็นคนที่ไหนให้ผมเป็นคน สมุทรสงครามครับผม เคยบอกแฟนคลับไหม <laughs> ไม่เคยนะ นี่ผมไม่เอ้ยแต่หน้าผมเป็นคำถามนี่น้องคิดยังไงถึงถามคำถามนี้ครับ พี่สนใจคำถามนี้ไหมพี่ว่าคำถามนี้มัน น่าสนใจนะ ไม่ใส่ฟิลเตอร์ค่ะเป็นไรเอ้ย ไม่อยากใส่ค่ะ ผมพี่ยาวกี่บทครับ ปวดหัวเลยอะ ผมขอลงแล้วผมขอลงไลน์แล้วผมปวดหัวว่ะ
จิตใจทำด้วยอะไร
สวัสดีครับทุกๆคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับอาจจะงงกันว่าเฮ้ยมันมีไลฟ์อะไรจริงๆผมไม่ได้มีเรื่องอะไรแต่ว่า ผมไปละผมอยากไปแล้วอะ บ๊ายบายนะทุกคนฝันดีนะครับ ฝันดี FC จากอินเดียค่ะวิ สวัสดีครับคนที่มาจากอินเดียเดี๋ยวผมจะร้องเพลงอินเดียให้ฟังเอโดไลโดไลโดไลโด ไปละ บ๊ายบายสวัสดีทุกคนผม เอ้ แฮชแท็กบอลณดลแฮชแท็กบอลจะบอกแฟนคลับ <laughs> โอ้ยทัวร์ลง ไปแล้วทุกคนไปเลยฝันดีนะครับไว้เจอกัน ครั้งหน้าแล้วกัน คือผมต้องไปกินยาแก้แพ้ผมเป็นหวัดเห็นไหมทุกคนได้ยินเสียงว่าเสียงเหมือนเป็ดเลยแต่ว่า ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย